อ่าผมจะเล่น Meetup ผมจะเล่น
ซิรันละ
Meetup ครับ <laughs> ผมจะเล่น Meetup ครับ ฝึกเล่นครับ เราต้องเก่งให้ได้ครับ เดี๋ยว
อ้อยน้องอ้อยซ้อมไม่ต้องฝึกลองซ้อมอ่อน เราเล่นครับเราเล่น
ผม เมื่อก่อนผมยังเล่น Hypixel ไม่ได้เลย ตอนนี้ ต้องเล่นให้ได้ ไม่มี Hypixel แจม เตอเรเตอเรเตอเร เตอเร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 เตอ โอ๊ยโอ๊ย ไม่เอานะสแปมไม่เอาสแปมนะ เออ no no ไม่เอาสแปมโบสแปมแม่งเป็นไฟ อ๋อ โอ้ดาบไฟอะ ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วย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  เราจะไม่เล่นด้วย อ๋อ เน็ตมันดีอะ no no เกาะมันดีโอ้ยโอ้ย อ๋อโอเค แดดแดดแดด สวัสดีครับคุณโด จะบอกว่า Hypixel ก็โดนแบนเนาะ ต่างคนต่างก็ไม่ได้เล่น
ขี้โม้ ขี้โม้หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ใครมันส่งอะไรมาวะฟิล์มหุบปากไปดิ
โอ้ my god สตรีมค้างแน่นอนเลย มัน มันแหลกอะเออ
ร้อนจัง ร้อนโว้ย ต่อครับมันซอฟร้อนไหมครับ
โอเค
อีซอฟ
อ่ามันจะมา clean up ละ
ซอฟหอยเน่าครับซอฟหอยเน่า
เราก็จะไป clean up เหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
หอยหยอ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 หยอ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  พี่ทอย
ไปไหน ไป clean up ทุกที่ที่มันมี
ผมซ้อมไม่รู้จักดิมดิมทอยอ่ะซ้อมซ้อมรู้จักดิมทอยปะ
เฮ้ยค้าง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 
ซ้อมอัดคลิปป่ะซ้อม
อัดคลิปอะครับอัดคลิปอะครับโอเค
ค้างค้าง ค้าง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 เฮ้ย ค้าง อะไร เอาไม่
อัดคลิปป่ะ
ไม่ได้อ่าน stream
อ๋อซิตี้มา
งบปากได้ไหม
โทษทีครับ ครับ ซอฟครับ
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน
ซอฟตดเลยเป็นเปรี้ยว
หวัดดีเพื่อน
ความลับของซอฟก็คือซอฟตดเลยเป็นเปรี้ยว
อ่า clean up this one
ส่วนข้ามเอ็กซ์บอมครับส่วนข้ามเอ็กซ์บอมครับ เอฟ ซี นะ
โอเคโอเคโอเค
ซอฟ เอฟ ซี นะครับ
มันให้มันสู้ไปให้แม่งสู้ไป
ซอฟ เอฟ ซี ผมซอฟมา
เราก็ไป clean up
ผมชอบผมชอบคำว่าสวอด้วย แต่ผมก็
swap
ผมก็ชื่อซอฟด้วยนะผมเลยเอามารวมกันกลายเป็นสวอฟ ปีมากครับ
โอเค
อืม
ไม่มีคนดูหรอซอฟปิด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  เคมซอฟมันเอาเรื่องซอฟมันโหดว่ะ เนี่ยฝีมือซอฟตอนนี้เก่งขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
เก่งแต่ซอฟไม่เก่งเรื่อง clean up นะครับซอฟเป็นคนที่บ้าๆบอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่นดูดิดาบเป็นไงดาบไฟนี่มา
ซ้อมซอฟตดเหม็นไหมซอฟเริ่มเหม็นเปรี้ยวอ่ะซอฟ ฟิล์มเล่นไหม
อืมก็ได้ก็ได้
เฮ้ยโยแมน
แบนแล้วอ่ะนะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้
ไปเรารอบอกซอฟเล่นจบ
เมื่อกี้มันแหลกๆเว้ย ดีบัด
ซ้อมซอฟจบยัง
อ๋อมาจบมาจบมาจบ ยังไม่จบยังไม่จบ อ๋อเช็ดเช็ดเช็ด อย่าอย่า
Holy shit
โอ้อย่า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 คิดนะอย่าคิดนะ
Holy shit ซอฟครับซอฟอยากเจอคำนี้ไหม Holy shit เนี่ย
มันตามผมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันตามผมมาแบบ
ซอฟครับ Holy shit <laughs> ซอฟซอฟซอฟ Holy shit
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพวกใจเย็น โอ้ขี่ม้าซะด้วยพวกแม่ง โอ้โหคนนี้แม่งร้อยโอ้ย
เออเลือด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 
โอเค เปลี่ยนเมาส์เตรียมพร้อม พี วี พี เรียบร้อย
ฟิล์มฟิล์มฟิล์มครับฟิล์มฟิล์มครับฮัลโหลครับฟิล์มฟิล์มฟิล์ม
ครับครับผม
ไอ้ฟิล์ม
ครับ
เฮ้ย clean up clean up clean up
เมื่อไหร่จะผอมครับ
ครับผม
เมื่อไหร่จะผอมครับฟิล์ม
เฮ้ยไม่เอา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 
ฟิล์มครับเมื่อไหร่จะผอมผอมครับฟิล์มบอกชาตินี้ไม่มีวันผอม
ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ
ซอฟใช้ดาบไฟมั่ง
แล้วพี่พีอ่ะ
อะไรพี่พีผอมมาแล้วพี่พีลดหุ่นอีกพี่ก็ตายแล้วแห้งตายพอดี
โอ้ตายผมตายผมตายแม่งโหดจริง
อืมอืม โหดจริงโหดจริง
โบน่าทักครับผมไม่เป็นไรผมซื้อใหม่ซื้อใหม่แล้วซื้ออะไรคุณโดโหลด Discord มาใช้ดิคุณโด
อ๋อโดนโหลดใหม่แล้วก็ดีแล้ว <laughs> ผมแม่งอยู่คนเดียวคุณโดนมาต้องลบช่องเลยวะ
เออกดอันไหนอะกดไหนอ่ะ
โอเคนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอบอกซอฟมัน
เอาแล้วกูจะใช้รถตีทำไมวะ
เอาไอ้คุณซอฟเริ่มใหม่เหรอก็ไม่บอกไอ้ยี่นี่อีบ้าซอฟเริ่มใหม่เหรอซอฟไม่บอกกันนะอีบ้า
โอ้ยกูแหลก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 
ซอฟขี้โมดิ
เริ่ม เริ่มยังพี่
เฮ้ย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 
ไอ้ซอฟมันเริ่มแล้วไม่รอตัวเลยไม่รอฟิล์มเลย
ตาย ตายแล้ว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 
มากดใหม่เลยฟิล์มอยู่นาฬิกากดที่ขวาฟิล์มกดแอปเปิลทองแล้วกดรูปสีม่วง
รูปสีม่วงอ้าวเต็ม
เอาเต็มเหรอเฮ้ยดีฟิล์มกดรู้ดีๆอาจจะไม่เต็มก็ได้เต็มยังละ
เต็มแล้ว เริ่มเกมแล้ว
เออเราเริ่มกันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเล่นอื่นก็ได้
โซเลนดาวก็อยู่นะครับผม
เล่นอื่นกัน
โซเลนกระดอยนะครับโซเลนกระดอย
เล่นเสร็จเล่นเสร็จแล้วบอก
ได้ครับไม่เอาฟิล์มเล่นไปก่อนตายหนึ่งก็ได้ฟิล์มเล่นรอมันแป๊บเดียวเองตายหนึ่งเดี๋ยวก็ตายละเออใครมันคีนไว้ให้รู้นะเว้ยเอาแล้วมาลุมอะไรตัวเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย
โอ้มีการแหลกนิดนึงเว้ย
เฮ้ยทำไมมันแหลกอย่างวะ
เฮ้ยนั่นแหละ
เออเออคือค้างแล้วก็ตาย
เออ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 โอ้ไม่ไม่ค้างนะค้างได้แล้วเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้มันค้าง
เขาตายปะ
ตายนานแล้วก็เริ่มใหม่ละ
อ่าเริ่มใหม่
<laughs> ผมเล่นต่อเนื่องผมไม่รอละ
เราบอกด้วยดิทีหลังไงเล่นแฮปปี้เซลไหมน้องแฮปปี้เซลโดนแบนอีกโชคร้ายจริงซอฟแฮงนะครับต้องเข้าใจ
พอใจนะ
ต้องเข้าใจซ้อมมันโดนแบนสองไอดีอ่ะ
โห อืม ควรนะ
กระจอก Discord อ่ะคุณโด Discord ไอ้ Discord อ่ะลองโหลดมา เอาไว้คุยนะไอ้ Discord อ่ะ
อืม คุยกันมันเลยแหละ
ซอฟบอกคุณโดด้วยเอาไว้คุยกันนะ Discord อ่ะ
เขาเล่น ที เอส สาม
เฮ้ย Discord อ่ะโหลดมาด้วยไม่เกี่ยวเว้ยโหลดได้สองตัว
โอ้ย เฮ้ยกูทิ้งรถทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวกูทิ้งรถเออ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 
ซ้อมอีกอินกับเกมนะไม่เอาซ้อม เก็บหมดครับงานนี้เรื่องมีคีนต่ออีก
อืม
เฮ้ยออกไป
โอ้ครับ แป๊บนึง
ฟิล์มกลับบ้านได้แล้วลูก
เอาละแล้วลูก
นอนได้แล้ว
นอนได้
โอ้
ลูก
แล้วนอนได้แล้ว
ย
ฟิล์มซางขี้โม้หรือเปล่า
นอนได้แล้วนอนได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว ขอวันเดียวขอวันเดียว
วันเดียวแหละครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียน
ฟิล์ม
ก็หยุดแล้วดิมันพรุ่งนี้วันเสาร์
ไม่ใช่เรียนพิเศษ
อ๋อ
ชับซี
โอเคโอ้ชุดเกราะนี่ดีเว้ย
ชับอ้อย
โอ้โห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 แม่งดาบแรงว่ะดาบแรงอ่ะไม่เอาไม่ชอบ
Why I'm so laggy
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ซ้อมไม่รอเลยนะ
มีแต่คนแบบ เวนเวนเอ้ยเวนเวน
อืมนั่นไงเห็นชื่อพี่ตายละ
มันค้างกระตุก ค้าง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 
ตายตลอดเลยกู
ฉันก็ได้ได้
โอ้หนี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 
ถ้ายังไม่ตายเว้ยไม่ตายยังรอดอยู่
อืม
รอดได้ไงไม่รู้นะครับ ซอฟเริ่มใหม่แล้วเหรอ
โอ้
เริ่มหมายตั้งนานละ
โดดก็ไม่รอกัน แย่
โทษที
น้องโทษทีเอง
น่า
น่า
แป๊บสิ
ตั้งเซ่
กระตุกยัง
ทำใจครับทำใจ
ลีน่าเนี่ย
อืม
น่าหัวใจที่อ้อยให้บทเรียนนี้
สวัสดีครับ แอมเปป้าโอ้โห กูแหลกขนาดนี้เลยเหรอ
I am do I am Dodo
อ๋อตายละ จะมีสักรอบที่กูไม่ตายแบบโง่ๆน่ะ ขอ อะไรอะฝึกไปเรื่อยๆ
เราไปนอนนั่นเหรอครับ ไปนอนนั่นเหรอครับ เออจะไปนอนโรงพยาบาลครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเรียกแม่พี่ว่าอะไรนะป้าใช่ปะ
ครับ
ป้าเขาไม่ได้นอน ป้าเขาอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
เป็นหน้าที่พี่ผมจะให้เป็นไมค์คาบอยู่นะ ไม่ใช่ละอะไรอ่ะ แย่อะไรเนี่ย เป็นไมค์คาบอยู่
ครับ
ไม่ครับพีพีนะครับผมไม่ธรรมดา เซิร์ฟแบนไลออนเลยนะเว้ย โอ้โอ้อุ้ยอุ้ย ดับไฟดับไฟอย่าค้างสิ โอ้ยคลีนแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ตายเอาตายเอา เดี๋ยวต้องขอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบละเงียบละดีละ แป๊บนึงนะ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  โอ้โห เออเอาเข้าไป มา แค่ไปทำธุระ แค่ไปทำอะไรพวกนี้นะไม่ได้ ต้นคลีน
ให้เราได้เข้าใจ
มึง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 ช่วยกันหน่อยได้ไหมไม่ต้องร้องเพลงนะไอ้เหี้ย
ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
เฮ้ย รำคาญเลยฮะ ร้องเพลงเพราะกูจะไม่ว่าเลยนะ
รอครับ
ครับ โอ้ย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  มาไว้มาไว้มาไว้คนนี้แล้วกันคนนี้แล้วกัน
อืม โอ้โห พี่เห็นคนชื่อโอ โอศูนย์ S T S I T ไหม
โอ้คลีนอัพชัวร์ น่ากลัวละ
อืมลอยได้เท่โอ้โหหัวหันกลับด้าน
รอได้ด้วย สุดยอด
พี่ซอฟ
สุดยอด
เวลาจะเริ่มเกมต้องกด เอฟ ห้า เดย หัวแม่งพลิกได้
อีซอฟซอฟ อะไรให้นำให้นำเว็บออกแล้วใส่ครั้งเอาตัวให้ตัวให้ลิงก์เอกคุณโดไม่ได้เนี่ยลิงก์ Discord อ่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมาคอมเมนต์แล้วให้ลิงก์ลิงก์คุณโดมันไม่ได้
ไม่รู้สิ
ยาวอ่อนอีซอฟ
กูจะไปรู้ไหมแล้วเราระบบ YouTube มาด่ากูไอ้เหี้ย
ขี้โม้ย หุบปาก
ปากปาก shut up man
หุบปากบิช
Yes.
โจขา
อ่าอ่าโอเคเชิญ
คุณซอฟไม่ไม่ก็อย่างนี้ก็ได้คุณซอฟ
เชิญเคนอัพไปเชิญเคนอัพไป ไม่ต้องมาโย
Yes, my
เอา
กู
lord.
งี้ก็ได้ครับ
ไม่ต้อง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 ไม่ ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
No, clean up. No, clean up. I
ไม่ต้อง
โอ้ยฟิล์มฟิล์มใจเย็นฟิล์มไม่ต้องพูดตามซอฟก็ได้บอกฟิล์ม
can move.
ไม่ต้องไม่ต้องมาคิดอัพ
ฟิล์ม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 
ฟักฟักอืม
No, I can.
ฟิล์มฟิล์มหล่อไหมฟิล์ม
Rod, lot, sword,
ฟิล์มฟิล์มหล่อป่ะฟิล์ม
โบโบสแปมคอมโบ
ฟิล์มครับฟิล์ม
เดท
<laughs> combo bitch
Yes.
combo กะหรี่ combo กะหรี่
ก็หนึ่งนะเหรอ
ครับ combo กะหรี่เคยเจอไหม combo กะหรี่
อันนี้ใช่ไหมอัน ไอไอที่คุณโดเขียนนะไอชนวัฒน์อันนั้นคือ ไอ ดี ผมที่คุณจะต้องอินไว้เพื่อน
เอออันนั้นซอฟ add เออเออให้คุณโด add เพื่อนคุณซอฟไปดิ
อืม
คุณโด add add เพื่อนคุณซอฟมาแล้วคุณซอฟก็เอาไอ้เนี่ย
โอ้ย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 
เอาเออไอดีคอร์ดให้คุณโด ซอฟหุบปาก
โอเค มา Let's going on.
เนี่ยฟิล์มเอาเรื่องว่ะน้องฟิล์มเอาเรื่องนะคะ
Yes.
น้องฟิล์มไม่ธรรมดานะมีเย็ดด้วยนะครับ เย็ดยังเย็ดแปลว่ายังนะครับ
โอ้ยทำไมกูแหลกขนาดนี้
โอ้ยเซิร์ฟ lag เว้ยบอกซอฟไม่ lag หรอก
ใช่พี่เซิร์ฟ lag มากเลย
แล้ววันก็ lag ได้นะคะ
ตายหนึ่ง
ตาย
ตายสอง
ไม่ใช่ที่เน็ตเราเหรอดูเน็ตผมเน็ตเหรอปิง
หนึ่งตายสอง ไม่เกี่ยวซอฟไม่เกี่ยว
ไซส์
มันไม่ได้ lag แบบค้างนี่เน็ตเราอะ คนอื่นก็ค้างหมดแหละ
ไซส์ไซส์สองตายสี่เอ้ย
หุบปาก
ปิง
ไม่เกี่ยวไอ้ยค้างค้าง
เลฟโฟเดไงพี่ เลฟโฟเดไง
ค้าง แหลกนี่ไงฝรั่งบอกว่าแหลกเลยอีบ้าซอฟ
เอ้า บอกแล้ว
แหลก
มีเย็บด้วยนะ
แหลก เออมัม <laughs> your mom
เอื้อฟักอ้อฟัก
Belon don't have us don't have
อ้อ
มันนี่ไปใส่
ไอแฮปเอามัม
เอ้ยเอ้ยคนนี้จองคนนี้จองเฮ้ย
กดกดจอย
คนนี้จอง
ใครจอง
คุณซอฟครับ เอฟ ซี คุณซอฟไหมครับ ซอฟซอฟได้ยินไหม
ตอนเดินไปไหน
ซอฟได้ยินไหมเมื่อกี้ผมคุยกับใครซอฟ
ไม่รู้กูต้องใจเล่น
ย้อยเอ้ยตั้งใจเล่นน่ะอินกับเกมมากเกินไปแล้วย้อย
นั่นกู ว่าละว่าละ
น้องนีไอ้น้องนี <laughs> เราใจเย็นเนี่ยแบบ มีคนปีนหนีต้นไม้เฮ้ยเฮ้ยอ้อยอ้อย
อืมแล้วหนีทำไมหนีทำไมหนีทำไม ต้องหนี
ซอฟเคยกินอ้อยไหม
อืม
เฮ้ยมีคนตามมาคีน
กูก็นั่น
ติดต้นไม้ด้วยประเด็น
ก็นั่นแหละเวลาผมเล่นแล้วไม่มีคนมาคีนอ่ะโอ้
เพื่อแอมแดดวันฮิต เพื่อตาย
เอือด ตาย
เซิร์ฟเวอร์นี่มันมีแต่คีนเหรอวะเนี่ย
กดกดต้นมา ไม่เกี่ยวเว้ยมันอยู่ที่คนอีซอฟ
เป็นกรรมไหมอะกูไปกินข้าวคนอื่นแล้วคนอื่นไปกินข้าวกูต่อ
ใช่
ขี้โม้
มันเป็นกรรมพี่
ซอฟขี้โม้หรือเปล่าซอฟ
อ๋อ
ซอฟซังขี้โมเดสกา
No no no.
ขึ้นปีนต้นไม้ โอ้ยคนนี้
โอ้ยตัวเกลียด ยู เอส ซี Meet Up ก็ตรงนี้แหละ ยู เอส ซี คีน่ามากกว่าละ
เออคือหน้ามันแต่งชื่อเลย
อืมที่เขาตั้งชื่อ
เอื้อเวียมแดด โฮลี่ชิตอีกแล้วนะครับผม
เขาตั้ง ที่เขาตั้งชื่อก็เพราะงี้แหละ
ไม่เล่นไกลวอลฮัมเซลไปซอฟ
กูไม่มีรหัสไงประเด็นมึงหายกูปะ
ไปไป
เล่น
ล่ะ
เอา
ยู เอส ซี ร้านเราไอ้ห่า
เอาไหมเอาไหมอันหนึ่ง
เฮ้ยฟิล์มฟิล์มโอ้โหซอฟรักฟิล์มที่สุดเลยค่ะ
กูยังไม่ทันบอกเลย แต่ผมสนใจมิดอัพมาก
ผม add ไปแล้วเฮ้ยคุณโด add ผมมาก็ได้คุณโด เนี่ยคุณซอฟไม่ให้ความสนใจสนใจแก่คอนโดโดโดกระโดได้นะ
ก็กูเล่นอยู่อะ ตายซะตายอืมตายตายตาย
ไป เรียบร้อย
กูเล่นเฮด
แก๊ปแก๊ปแก๊ปลิงแก๊ปลิง
แกปลิงกันตอนนี้
no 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 no
ผม
no clean no clean
คงจะมีเพียงอ้อยทำให้ซ้อมนั้นหยุดหมุนเพียงอ้อยโซ
โอ้โนโน
อันขึ้น
ตา
มามา
มานะครับ
ผมหยุดละอ่ะ add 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 ไหน add ผมมาเนี่ย
รับแอดเรายินไว้ให้บักดอง บ้าซอฟเอ้ย
เออเดท
ไหนรับ add ผมดูไม่ add ผมที่มามาที่เบอร์ ไหนวะอ๋อนี่ไงนี่ไง
เห็นไหมนายดีตายจะวูแอนมาแล้ว
เฮ้ยคุณโดนละคุณโดนมาละเนี่ยผม add ละ
หามีโดบล็อกตูปะเนี่ย
ไม่ใช่นี่ก็
เพราะความหาไม่ได้
accept เรียบร้อยครับคุณโด call invite to พี
อืม
หนึ่งสอง
พีหนึ่งสอง
ส่งข้อความได้ปะ
เดี๋ยวดูดูก่อน
ใคร
โลโลโล
พีอี
โลโลโล ไปไหมครับพ่อก่อนแป๊บนึง โอเคนี่
พ่อ
ซอฟเริ่มเหม็นเปรี้ยวครับผม
พ่อ
นี่ แล้วไงต่อครับเข้าเข้าคุณพีอินไว้คุณโดเข้าช่องห้องเราเด้
อยู่ใน Discord ไงอยู่ใน Discord ครับ นี่ก๊อปไปให้คุณโดเลย
อืมอืมครอบครอบครอบ
no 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 no
อืมอืม
อืม
จะได้คุยกับคุณโดสักที
มาแล้ว
<laughs> ไหนอะ
คุณโดมาแล้วแต่คุณโดยังไม่เข้าห้องบูพีสิบสองครับ
นี่ไง
อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตึกตึกเอาไข่เด้ง
ของพี่เอง
โอเคดับไฟเปล่าเนี่ย อืมโบโบ ลอตลอตสวอต อ๋อสวอต อืมเลือดเหลือเลือดเหลือเลือดเลือดเหลือน้อยก็คีนดิคีนอาบคีนอาบ
เอองั้นแหละคุณโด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 ก็โดได้นะ
ไม่ไม่ไม่
ผมสามารถ
แล้วคุณโด
ไม่ไม่
ปรับ
โอเคคุณโดเข้ามาละ
คลิกขวาคลิกขวาที่ตัวผมได้แล้วก็ปรับเสียงผมได้ปรับเสียงให้ได้ยินเบาอะไรบ้าง
โอ้ no
โอเคเนาะ
ลองพูดได้แล้วคุณโด
ลาคุณโดเข้ามาละโอเคผมเปิดเข้าเกม
yes they มา จะดึง
จะเริ่มจะเริ่ม
จะดึง ไม่พูดแล้วพี่
ไม่หาย
ไม่หาย
<laughs> ไม่หาย
โอ้โหคุณโดนี่คือเวลาต้องเวลาทำอะไรต้องไปเอาไม้ตลอดเลย
อืม
โอ้โห
ลืมใหม่ครับ
บ้านผมนี่มีสำรองทุกอย่างพี่ยกเว้นคีย์บอร์ด
หุบปาก
ไม้เนี่ยมีไม้สองอัน
หุบปาก
เมาส์ no P E no no no
อะไรมาพูดภาษาอังกฤษหน่อยเลยย่อย
โอ้ดูดูเสียงข้าสิดูเสียงท่านสิ
มันโดตนเหรอวะเมื่อกี้
E E แล้วดิ โอ้ฟ้าผ่าเต็มไปหมด
ฮัลโหลไม่ได้ยินครับ
ทอกอิน
ไปได้แล้วดีมเขาให้เวลาพอแล้วพอแล้ว
แป๊บนึง เฟิร์มเฟิร์มเฟิร์ม
เฟิร์มไปแล้วฟิล์มเออฟิล์มเออ
โหลครับ ฟิล์มอย่าเถียงแม่ดิฟิล์มไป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 
อีกแป๊บนึงคอยไป
อ๋อ Yo man how you doing โอ้โอ้
ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้ว
ตอนสุดท้ายสุดท้ายมาห้ารอบแล้วจ้ะ
สุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้ว
อ๋อโอ้กูตายเออแท้ให้ตายเหอะ
ตาสุดท้ายแล้วแม่
โดครับ เมื่อไหร่คุณโดเปิดไมค์ได้ครับ
<laughs> หาไม่อยู่ไง
หุบปาก
หุบปาก
หุบปากหุบปาก
Let's go
ฟิล์มไปนอนไปฟิล์ม
บอกว่าตาสุดท้ายไงฟังมั้งไหมฟังไหม
ไปนอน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 ตีแม่ตัวเองว่ะ
โหลเทสหนึ่งสองสาม
โอ้ใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็น แม่ใจเย็น
แม่บอกแม่ไม่เย็นแล้วแม่ร้อน
โอ้โอ้โอ้ตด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 
แม่บอก ร้อนโว้ย แม่บอกร้อนโว้ยหัวร้อน
แป๊บนึงจะจบเกมแล้วแม่จะจบเกมแล้ว
ต้องพูดมากฟิล์ม
แป๊บนึงจะจบเกมแล้ว
ฟิล์มบอกแป๊บตั้งแต่ชั่วโมงแล้วแล้ว ลินดาเดสกา
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามาเล่นอย่ามาเล่น
ลินดาหรือเปล่า
โอ้
บอกว่าอย่ามาเล่นจะบอกว่าอย่ามาเล่น
ไม่จบนะซอลินดาเดสกา
จบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
อย่ามาเล่น
โลนะครับ
เฮ้ยกูโดนเอ้ย
แต่ยิงลินดา
ไอ้อุปปาก อุปปาก
นี่ไงมันเขียน
กูตายเลยเห็นไหม
ซอฟมีวงเล็บลินดา
กูปาก
ซอฟมีอะไรให้
ว่า
ดูใน Discord นะ
ไม่ต้องกูเล่นอยู่
รู้สึกได้ถึงอะไร
คุณโดดูชื่อคุณซอฟดิ
ฮะ
ดูชื่อคุณซอฟดิครับ
ลินดา what
อะไรชื่ออะไร
ลินดา
อือฮือซอฟบอกขอโทษคำซอฟเปลี่ยนให้แล้วซอฟ
อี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 
อีบ้า
อืมเซิร์ฟค้างอืม
อีบ้าซอฟคือกลาง
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวซอฟก็หัวร้อนอีกผมรู้สัมผัสได้ตั้งแต่เล่นกายวอลซอฟแพ้ทุกตาคิมนั่นแหละ
อืม เอาบล็อกหาย
ก็เขาเพิ่งเล่น
เขาเพิ่งเล่นอะไรเขาเล่นมาห้าเดือนแล้ว
พี่พี่พี่ไปดูผมเลยปะ
<laughs> ฮะ ดูใคร
<laughs> หมายถึง Hypixel หรือว่าอะไร
ฟิล์มไม่นอนไหมฟิล์มฟิล์มนอนนอนนอน
ใช่ ลองไปดูอะพี่
นอนฟิล์มไม่นอน
เออมีสองอันเลย
ผมก็เล่น ฝึกเล่นเนี่ย
มี มีเตรียมหัวร้อนนะพี่ไปดูอะ
หิว หิวหิวหิว
คุณโดซื้อเท่าไหร่อ่ะไอ้รหัส
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยเหรอเออ
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ห้า ห้าสิบก็มีร้อยหนึ่งก็มี
อ๋อ
ร้อยห้าสิบก็มีเว้ยเจลลี่เจลลี่เพื่อนผมซื้อร้อยห้าสิบเว้ยในวันสงกรานต์
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบหนึ่งเดือน
ผมห้าสิบอะ
รอคุณโด
ผมห้าสิบที่ใช้
โดมีถาวรไหมคุณโด
เล่นอยู่ทุกวันอะ
อ๋อห้าสิบเจ็ดวัน
มีมีแปดร้อยแปดร้อย แปดร้อย
ของผมของผมถาวรอะ
ซอฟมีไอดีอยู่ซอฟผมจำได้ผมมีไอดีอยู่ซอฟลองลองเอาไปเข้าดูซอฟ
เออเอามาเหอะเอามาเหอะ
เออเดี๋ยวให้
เดี๋ยวก่อนนะห้าสิบมันถาวรไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ทุกวันอะแม่งไม่มีเซิร์ฟไหนเล่นได้ละ
เนี่ย เนี่ยอยู่ใน Discord ซอฟ
แป๊บนึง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 
เฮ้ยส่งข้อความไม่ได้ทำไมวะ เยอะเกินอ่ะอ่ะมีประมาณนี้ให้ก่อน
โอ้ my god
อะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ย
รหัสไง
โอ้โห
มีแท้
ไม่ก็เยอะแท้
มันมีอันไหนเข้าได้เข้าไม่ได้บ้างใช่ไหม
รู้สึกว่าโซเลนดอร์เนี่ยเป็นรหัสอันแรกข้างบนเลยว่าที่ผมเคยให้อะ
โซเลนดอ
ไม่รู้ดิกูลืมแล้ว
สมัยอะไรวะเนี่ยที่คุณซอฟให้ยี่สิบกว่ารหัสผมอะ
เออนั่นแหละแล้วก็แต่ละรหัสมัน
ตั้งแต่สมัยสมัยเมื่อหลายปีก่อนนะครับ
สมัยพระเจ้าสามหาวแล้วอะ
อะไรวะเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ยรหัส
เจ้าสามหาว
ถ้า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 มีเซิร์ฟผมเอาไปผมจะได้รหัสใหม่ทันที
เราก็ไปแงะหาเอา
นิกโอ้ยนิกโอโลโอ้ คิดถึงว่ะนิกโอโล
ในเนี่ยมีหนึ่งตัวที่เข้าได้มั้งเนี่ย
ไหนไหนเอาเอาส่งมาเดี๋ยวผมเลือก stream นี่ไปไปเล่น
ส่งมาบ้านไปอะไรเหรอไม่มีไม่รู้ไปซื้อเอาเข้าเอาเอง
เซิร์ช โอเคนั่นพอแค่เนี้ย